พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์กาเบรียลนั้น ให้มายังเมืองหนึ่งชื่อนาซาเรต มาถึงหญิงพรหมจารีคนหนึ่ง ที่ได้มั่นกันไว้กับชายที่ชื่อโยเซฟ เป็นคนในเชื้อวงศ์ดาวิด หญิงพรหมจารีนั้นชื่อว่ามารี
เธอเป็นผู้ซึ่งพระเจ้าทรงโปรดปรานมาก จงจำเริญเถิด พระเป็นเจ้าทรงสถิตอยู่กับเธอ มารีเอ๋ย อย่ากลัวเลย เพราะนางเป็นที่พระเจ้าทรงโปรดปรานแล้ว ดูเถิด นางจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรนั้นว่า เยซู บุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะทรงเรียกว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุด
เหตุการณ์นั้นจะเป็นไปอย่างไรได้ เพราะดิฉันยังหาได้ร่วมกับชายไม่
พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาบนเธอ และฤทธิเดชของผู้สูงสุดจะปกเธอ เหตุฉะนั้นบุตรที่จะเกิดมานั้นจะได้เรียกว่าวิสุทธิ์ และจะเรียกว่าพระบุตรของพระเจ้า
ดูเถิด ดิฉันเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า ดิฉันพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน
มารีจึงตั้งครรภ์ด้วยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่โยเซฟคู่หมั้นของเขาเป็นคนมีธรรมะ ไม่ต้องการที่จะเผยแพร่ความเป็นไปของนาง หมายจะถอนหมั้นเสียลับๆ แต่เมื่อโยเซฟยังคิดในเรื่องนี้อยู่ ก็มีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝัน
โยเซฟ บุตรดาวิด อย่ากลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของเจ้าเลย เพราะว่าผู้ซึ่งปฏิสนธิในครรภ์ของนาง เป็นโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นางจะประสูติบุตรชาย จงเรียกนามท่านว่า เยซู เพราะว่าท่านเป็นผู้ที่จะโปรดช่วยชนชาติของท่าน ให้รอดจากความผิดบาปของเขา
ครั้นโยเซฟตื่นขึ้น ก็กระทำตามคำซึ่งทูตสวรรค์ของพระเจ้าสั่งนั้น คือได้รับมารีมาเป็นภรรยา แต่ไม่ได้สมสู่กับนางจนประสูติบุตรชายแล้ว อยู่มาคราวนั้น มีรับสั่งจากมหาจักรพรรดิซีซ่าออกัสตัส ให้จดทะเบียนสำมะโนครัวทั่วทั้งแผ่นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่ได้มีการจดทะเบียนสำมะโนครัว คนทั้งปวงจึงไปขึ้นทะเบียนยังบ้านเมืองของตน ฝ่ายโยเซฟก็เดินทางจากเมืองนาซาเรต ไปถึงยังเมืองของดาวิด ชื่อเบธเลเฮม เพราะว่าเขาเป็นวงวานและเชื้อสายของดาวิด เขาได้ไปกับมารีที่เขาได้มั่นไว้ เพื่อจะไปขึ้นทะเบียนที่นั่น เมื่อเขาทั้งสองยังอยู่ที่นั่น ก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตร นางจึงคลอดบุตรชายคนแรก เขาเอาผ้าอ้อมพันและวางไว้ในรางหญ้า เพราะว่าไม่มีที่ว่างให้เขาในโรงแรม ในแถบนั้นมีคนเลี้ยงแกะอยู่ในทุ่งนาเฝ้าฝูงแกะของเขาในเวลากลางคืน มีทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาปรากฏแก่เขา และพระรัศมีของพระเจ้าส่องล้อมรอบเขา และเขากลัวนัก
อย่ากลัวเลย เพราะเรานำข่าวดีมายังพวกท่าน เป็นความยินดีอย่างยิ่งที่จะมาถึงคนทั้งหลาย เพราะว่าในวันนี้พระผู้ช่วยให้รอดของท่านทั้งหลาย คือพระคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าได้มาบังเกิดที่เมืองดาวิด นี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่าน คือท่านจะได้พบพระกุมารนั้น พันผ้าอ้อม นอนอยู่ในรางหญ้า
พระสิริจงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุด ส่วนบนแผ่นดินโลก สันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานนั้น
ครั้นครบ8 วัน โยเซฟและมารี จึงนำพระกุมารเยซูไปเข้าพิธีสุนัตที่กรุงเยรูซาเล็ม ครั้นโยเซฟกับนางมารีได้กระทำการทั้งปวงตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าเสร็จแล้ว จึงกลับไปเมืองนาซาเรตที่ตนอาศัยอยู่ ภายหลังมีพวกโหราจารย์จากทิศตะวันออก ตามดวงดาวมายังกรุงเยรูซาเล็ม
กุมารผู้ที่บังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของพระองค์ปรากฏขึ้น เราจึงหวังจะมานมัสการพระองค์
เบธเลเฮมพระทรงบังเกิด ทองคำอันดีเลิศนำมา ทูลถวายแด่ องค์ราชาครอบครองโลกานิรันดร์
ครั้นเขาเข้าไปในเรือน ก็พบพระกุมารเยซูกับนางมารีมารดา จึงกราบถวายนมัสการพระกุมารเยซู แล้วถวายเครื่องบรรณาการ ด้วยทองคำ กำยาน และมดยอบ